การประกวดละครเพลงต่อต้านการทุจริต ประจำปี 2566 The Musical ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จัดโดยมูลนิธิต่อต้านการทุจริต กระทรวงวัฒนธรรม เครือเจริญโภคภัณฑ์ และ True Corporation โดยการสนับสนุนจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน รอบชิงชนะเลิศ ที่ทั้ง 6 ทีมได้หยิบยกเรื่องราวในสังคม ทั้งการโกงข้อสอบ โกงตาชั่ง โกงเงินวัด โกงเงินซื้อขายข้าว โกงการซื้อของออนไลน์ และการติดสินบน มาร้อยเรียงเรื่องราวผ่านละครเพลงเวทีที่ยิ่งใหญ่ ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย จนในที่สุด โรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล จากจังหวัดสระบุรีกับผลงาน โจโรโถโลโปตี ที่แสดงถึงความมุ่งมั่นในการต่อต้านการทุจริต จนชนะใจคณะกรรมการคว้ารางวัลชนะเลิศไปครอง
เรื่องของเยาวชนนี่เราเห็นว่ามีความสำคัญ กิจกรรมที่เขาทำก็ประทับใจผู้คนก็ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มทรูแล้วก็ทางด้านเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่เข้ามาสนับสนุนอย่างสำคัญเลย เพราะว่าได้ออกสื่อมันก็เป็นสิ่งที่กระตุ้นให้น้องๆเนี่ยอยากจะแสดงความสามารถของตัวเอง
ถ้าจะพูดกันตามตรงนะคะสำหรับเด็กๆรุ่นใหม่นี้เนี่ยเขายังไม่ใช่มืออาชีพ แต่เขาทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมาก ทีมที่ชนะเนี่ยเป็นทีมเดียวที่ร้องเพลงไม่พลาด ทั้งตัวที่คนเล่าเรื่องแล้วก็ในทีม
Do the right thing ใช่ไหมครับ อันนี้แหละที่เขาสามารถแสดงไม่ได้มีสคริปต์ออกมาเนื้อเรื่องราวมาอย่างชาญฉลาด แล้วก็สรุปปัญหาต่างๆ ได้ดีมากๆ เป็นการปลูกฝังกลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่ที่จะก้าวไปสู่ Do the right thing
มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ